โอ้ยตื่นแต่เช้า <laughs> เหมือนจะมีต้นสมุนไพรอยู่ในรถบ้านเราแล้วเนี่ยได้กระถางรดน้ำมาอ่ารดน้ำหน่อยอันนี้หรือเปล่าวะต้องเอาน้ำงี้โอเคเติมน้ำอ๋อ โอเคโอเครดน้ำอย่างนี้โอ้โหต้นนี้น้ำแห้งเลยโอเค ไม่ขาดน้ำแล้วเล็มใบได้ไหมเนี่ยห้าเล็มหก เจ็ดโอเคหันหันอ่าแปดอุ้ยหายไปทั้งต้นเลยอู้เราได้เนื้อมาทั้งหมดแปดอันเอาเนื้อมาแพ็คใส่ถุงดีกว่าทุกคน แพ็คเนื้อวันนี้เรามาอยู่ในเกม Schedule หนึ่งโอ้โหเพลงมาเลย <laughs> โคตรได้ทุกคน เราจะรวยนะครับผมจะเป็นพ่อค้ายาแล้วเราจะไม่เป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับ เว้ยโอเคพอเราได้เนื้อมาทั้งหมดแปดชิ้นนะอ๋อผมต้องเปิด message ดูก่อนไหมว้าวเหมือนมีคนมาซื้อสองอันนะครับ โอ จี หกสิบดอลลาร์ yes เรานัดเขากี่โมงดีนัดเขาตอนตอนนี้เลยแล้วกันโอเคเราต้องมีนัดไปส่งยานะครับแล้วคนอื่นนะอ่าคนนี้ให้เก้าสิบดอลเอ่อเวลาเดียวกันเลยครับเราจะไปส่งเวลาเดียวกันหมดเลยวู้หนึ่งร้อยยี่สิบเลยเหรอเอาไปสิ เราคุยกับลุงเนสันอันนี้หรือเปล่าเนี่ยอ่าไม่ฟังลุงผมจะไปขายยาแล้วไงต่อวะลุงอ่าลุงให้เราใช้รถได้แล้วนะครับเราไปส่งยาให้ลูกค้าก่อนนี่นะครับอ่าเหมือนเหมือนป้ายชี้มาทางเมืองเราควรเข้าเมืองใช่ไหมเนี่ยโอเคเราจะเป็นพ่อค้ายารายใหญ่นะครับต้องส่งด้วยตัวเองไปก่อนนะยังไม่มีลูกน้องถ้าผมมาเป็นยูทูบเบอร์ผมก็จะมาส่งยาเนี่ยเลยทุกคน <laughs> อยากเล่นนะโอ้เราอยู่ท่ามกลางทะเลทรายเลยเนี่ยอย่างกับ Breaking Bad ทุกคนเคยดูไหมเหมือนลูกค้าจะอยู่ในเมืองนี่นะแล้วเป็นใครบ้างเนี่ยคนแรกเหมือนต้องส่งให้แอนตี้นะครับเราเข้าเมืองมาแล้วแต่เราต้องไปหาลูกค้าแล้วอ่า คนนี้ใช่ไหมจ๊ะเรามาคุยกับโจนะครับ ตาเยิ้มเลยอ่ะโจเอาไปนะครับสองอันนะครับ
Thank you.
โอเค thank you โจอู้คนแรกคนนี้ให้ร้อยยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวโหสูบเลยว่ะ <laughs> โจตาเองเยิ้มนะเนี่ยเรามาหลังปั๊มก่อนดีกว่าทุกคนอันนี้แอนดีหรือแอนตี้ก็ไม่รู้อ่าคนนี้สั่งไปสองชิ้นแต่ให้แค่หกสิบเหรียญเองนะเหมือนแต่ละคนจ่ายไม่เท่ากันด้วยอ่ะโอเคขอบคุณสูบเลยไหมเนี่ยโอ้โห แล้วก็บ้านหลังสีน้ำเงินตรงนี้เหมือนจะโอ้ยนู่นไงบ้านหลังสีน้ำเงินเราเอารถไปดีกว่านะครับ โอ้ขอโทษครับชนของคนอื่นมั่วหมดเลยเนี่ยโอเคคนสุดท้ายนะครับด็อก โอเค thank you ได้มาเก้าสิบเหรียญสูบเลยไหมโอ้โหสูบเลยว้าเรามีเงินสองร้อยดอลลาร์แล้วทุกคนเหมือนเรามีคนนึงที่ยังไม่ได้ขายนะครับเชลซีนะผมว่าเราไปขายให้เขาดีกว่าเราเหลืออยู่สองอันพอดีไงสัตวแพทย์ด้วยล่อซื้อป่าวะเนี่ยสองอันโอ้จ่ายด้วยตาแดงเลยเราต้องไปซื้อดินมานะเหมือนจะต้องซื้อดินไปปลูกต้นไม้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าทุกคนโอเคสวัสดีครับอาจารย์นี้นะครับซื้อดินไปสองอันนะเราซื้อถุงแรปไปด้วยนะครับถุงแรปเรายังไม่มีเรากลับไปเพาะพันธุ์เพิ่มดีกว่าอู้น้องโตแล้วโอเคต้องเติมน้ำเขาตลอดนะไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่เลยอันนี้เหมือนเราต้องปลูกเพิ่มปะเนี่ยตัดชวาบเทดินลงไป แต่เราไม่เหลือเมล็ดแล้วหรือเปล่าเนี่ยต้องพร้อมมาสำหรับการปลูกนะครับอ่าชุ่มฉ่ำเรียบร้อยทิ้งหน่อยโอ้โหเราเป็นพ่อค้ายาต้องมีระเบียบนะครับทิ้งของลงถังขยะสวัสดีครับลุงหืมสภาพขี้เมามากแล้วตอนกลางคืนแล้วไม่เข้าบ้านเหรอครับเนี่ยเรารอกัญชาโตก่อนเราค่อยเข้าเมืองไม่น่าโตเร็วโอเคเราออกไปก่อนก็ได้อ่ามีไฟหน้ารถอ๋อนี่นะครับทุกคนโรงแรมเหมือนต้องมาคุยกับไอ้คนนี้นะอู้เหมือนมันให้ยาเรามานะโอเคตำรวจมาทุกคนเราต้องวิ่งหนีตำรวจนะครับมาอะไรตอนนี้ตำรวจโอเคตำรวจไม่วิ่งตามด้วยแต่เดินตามไม่เฉยผมว่าเราต้องเอาของไปเก็บที่ท้ายรถแล้วเราจะให้เขาค้นตัวนะครับมาเลยครับคุณตำรวจมาค้นตัวผมตำรวจกำลังตรวจอยู่นะไม่มีอะไรผิดกฎหมายเว้ยโอเคเราขับรถกลับไปที่ฟาร์มเอโอ้ยลุงยืนขึ้นเลยเราได้เมล็ดกัญชามาห้าอันนะครับเรามาปลูกลงในกระถางดีกว่าอ่าต้องเปิดฝาก่อนอ่าหนึ่งเมล็ดกบดินโอเคตัวไวนะลูกพ่อ <laughs> รดน้ำต้นไม้หน่อยนะครับได้เวลาเข้านอนวันนี้ทำเงินไปสองร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์เยอะเยอะเยอะเฮ้ยเอาเฮ้ยตำรวจมาสวยแล้วไงเพราะว่าต้องขับรถหนีได้เลยเอาแล้วไงตำรวจมา <laughs> โอเคเหมือนเราขับรถเข้าเมืองมาแล้วนะครับตอนนี้อ่าเรามาอยู่บนรถฟาร์มของเราอ้าวทำไมมันหดลงโอเคตรงไหนนะน่าจะตายโอเคมาเริ่มต้นงานใหม่ผมมีเงินเครดิตอยู่แค่หนึ่งร้อยเองโอเครดน้ำไปเลยลูกรักที่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหที่เรามาอยู่ในป่าเลยเนี่ยอ่ามีถนนถนนอะไรไม่รู้มีข้อความส่งมาบอกว่าฉันได้ยินว่าคุณมีปัญหาอยู่อย่าคุยโทรศัพท์จะดีกว่าไปหาโทรศัพท์สาธารณะโอเคโทรศัพท์สาธารณะอ่าเหมือนขนาดจะเป็นนะครับโทรศัพท์สาธารณะอู้เราอยู่ในเมืองใหญ่เลยเนี่ยนี่แหละโอ้ยมีเสียงโทรมาด้วยโอเคโอ้ลุงโทรมาลุงเนสันโหดีใจได้ยินเสียงคุณนะเพื่อนดูเหมือนว่าโชคของเราจะหมดลงเสียแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางจับฉันขังคุกระหว่างรอขึ้นศาลดีใจที่ได้ยินว่าคุณหนีรอดมาได้โอ้โหลุงเขาหนีโดนจับแทนเราหรือว่าเราแอบหนีมา <laughs> ก่อนที่ฉันจะย้ายมาอยู่ที่เซเลน่าแฟลตฉันเคยอาศัยอยู่ที่ไฮแลนด์พอยต์เหมือนลุงบอกว่าเมืองนี้ไม่ใช่เมืองที่ดีนะครับแต่มีโอกาสมากมายที่จะทำอะไรสักอย่างโอเคเราแค่คุยกับลุงเฉยๆโอเคตอนนี้เหมือนเราต้องไปหาของใกล้น้ำพุนะครับรวบรวมของไว้อะไรสักอย่างคือต้องระวังตัวสุดๆนะทุกคนที่เนี่ยโอเคน้องๆโตหมดแล้วลูกรักพ่อโอเคสิบสี่อันโอ้โหกัญชาเยอะมากโอเคเราแพ็คไปก่อนนะอ๋อค่อยไม่ตัดละกันทุกคนระหว่างทางที่ผมจะไปเอาของเราต้องระวังตำรวจนะคือผมจะเอายาไปขายด้วยเผื่อถ้าไงได้ระหว่างทางไงทำอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะทำประโยชน์สูงสุดนะครับในเวลาอันน้อยนิดอ่าเราแวะก่อนแล้วกันทุกคนตาเขาดูแดงผมว่าเขาน่าจะเสพเหมือนจะขายไม่ได้โอเคเราจะขายเราต้องเอาของมาให้เขาชิมฟรีก่อนนะเหมือนกับว่าให้คนในเมืองติดก่อนนะครับค่อยขายได้เขายังไม่เคยลองของเราไงเขาเลยไม่กล้าซื้อเราต้องเอาของไปเก็บก่อนโอเคนี่จุดแรกอ่าอู้เอาเงินมาซ่อนให้เราเหรอได้เงินมาแปดสิบเหรียญนะครับเงินสดจากลุงลุงเขาเอาเงินมาให้เราโอเค อู้หนึ่งร้อยเหรียญโอเคอันนี้เป็นใกล้น้ำพุเอ่อโอเคนี่นะครับร้อยยี่สิบเลยโอเคครบเฮ้ยอะไรอะทำไมมันระเบิดตรงเราเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันฐานผมนี่หว่าสวยแล้วไงแล้วเราไม่ได้เอาของออกมาเลยโอ้แหล่งกบดานผมโอ้ มีโน้ตติดไว้ให้ด้วย Welcome to Highland Point นี่คืออาณาเขตของเราอย่าเข้าไปยุ่งโอ้โหมันคือคำขู่นะครับอ่าทำไงเนี่ยโอ้โหรถไฟไหม้หมดเลยโอ้โหไม่นะกัญชาเราเราต้องมาคุยกับลุงเราว่าเอาไงดีนะครับโอเคคุยกับลุงเสร็จแล้วเราต้องมา hotel ดีครับแล้วฉันต้องการห้องอ่าเจ็ดสิบห้าดอลลาร์ต่อคืนโอ้แพงอ่ะโอ้ยต่อ week โอเคเรายอมจ่ายนะครับเราไม่มีที่อยู่เอ่อห้องห้องเราอ่าเราห้องหนึ่งเลยโอเคเรามีห้องเป็นของตัวเองแล้ว อันนี้คือห้องเริ่มต้นของพ่อค้ายาของเราเอาปิดม่านไปเลยเราต้องไปร้านค้านะผมเดาเราว่าเราต้องไปซื้อของที่ร้านค้าต้องหาอะไรปลูกสวัสดีครับคุณผู้หญิงอื้อหือเมืองนี้คนตาเยิ้มเลยนะอ๋อนั่นผู้ชายนี่หว่าหานี่ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะทุกคนน่าจะเป็นเห็ดนะครับโอ้โหเมืองนี้ก็เถื่อน คืนนี้ทำเงินได้ศูนย์แถมรถบ้านเราเสียหายด้วย day แรกของการเป็นพ่อค้ายารายใหญ่ดีครับคุณลุงต้องการอ่าอันนี้เป็นโกเทนนะครับเหมือนไปที่ปลูกกัญชานะเหมือนกับต้องปลูกอันนี้เพราะว่ามันโดนแสงแดดข้างนอกไม่ได้นะครับตำรวจรู้แน่นอนนะอ้าวไม่รับเงินสดโอ้โหร้านนี้เรื่องมากมากเลยว่าทำไมซื้อไม่ได้โอเคต้องไปฝากเงินก่อนไหนๆก็ได้นะผมก็จะฝากให้หมดเลยนะโอเคเราฝากเข้าระบบสองร้อยดอลลาร์เลยนะ โอเคหูผมซื้อเยอะมากกลับห้องของเราดีกว่าไปจัดของตั้งไปนะครับอ่าตรงนี้อีกหนึ่งไปโอเคเราปลูกนี้ก่อนก็ได้นะโอ้โหแต่ตรงนี้มุมอับเลยทุกคนผมไม่เห็นเว้ยเราย้ายตู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเสียดายต้องร้อยดอลลาร์รดน้ำไปก่อนก็ได้ผมมีคนส่งข้อความมาอัลเบิร์ตฮูเวอร์สวัสดีเพื่อนคุณต้องการกัญชาเม็ดไหมหากคุณต้องการสั่งซื้อโปรดส่งข้อความถึงฉันโอเคเหมือนเนสันเขาแนะนำมานะครับโอเคเราสั่งกัญชามาครับกระปุกละสามสิบดอลลาร์คือแพงมากอีกหนึ่งชั่วโมงไปถึงโอเคเราต้องรอก่อนนะครับเวลาในเกมต้องรอมันมาส่งยาให้เราเอ่อตำรวจถ้าผมเดินไปใกล้ๆล่ะไฮ <laughs> ผมไม่เปิดตาตำรวจทุกคนมันวิ่งไล่ผมมันวิ่งไล่คนเดียวด้วยนะประเด็นอ่ะชิบหายแล้วไงเข้าห้องไม่ได้ด้วยมันไม่ให้ผมเข้าห้องตัวเองซ้อมวิ่งหนีตำรวจก่อนนะครับ <laughs> อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องอะไรอ่ะเอ้ยมันถือปืนแล้ว อะไรเจอโอเคเวลามันหมดอยู่มันล่าเราแป๊บเดียวนะครับเรียบร้อยโทรศัพท์มาแล้วของเรามาถึงแล้วนะครับอยู่หลังร้านอาหารโอ้โหแต่เราต้องเอาเงินมาให้เขาเก้าสิบเหรียญเราไม่มีตังค์เรายกเลิกได้ไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราสั่งใหม่นะครับแค่หนึ่งอันพอ ไปมันโทรเรียกตำรวจ โอเค มันจะมีเงินไหมไหมพวกเนี้ยเราต้องหาเงินมาจ่ายยังไงเนี่ยเราปล้นไม่ได้หรอวะลากกันมาหลังร้านเลยอืมอืมอืมไม่ได้เงินเว้ย เออผมโดนตำรวจโอ้ชิบหายโดนจับ <laughs> ผมไม่มีเงินผมรู้วิธีทำเงินและผมงมมาเป็นชั่วโมงว่าผมจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่ายาวะเราต้องเก็บขยะนะครับแล้วก็เอาแปรงมาเป็นเงินทุกคนอันนี้คือเครื่องเหมือนเหมือนเหมือนแปลงขยะเป็นเงินนะครับโอ้โหพลเมืองดีของเรานี่รีบให้ไวเลยผมสั่งยาเป็นสิบอันนะครับมั่วกดสั่งเยอะมากตอนนี้นี่เราประมาณสองร้อยกว่าดอลลาร์เพิ่งมีสี่ดอลลาร์โอเคต้องทำงานหาเงินซื้อยาโอ้โห อู้เราได้ไม้เบสบอลโอเคเอาไว้ป้องกันตัวอ่าอู้เราได้มาสามอันทุกคนโอเคอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้เรามาได้ไงแต่ผมยังไม่ได้จ่ายเลยนะเราได้มาแล้วแปดอันเหมือนเขาจะให้มาก่อนหรือเปล่าค่อยไปจ่ายทีหลังมาเว้ยธุรกิจพันล้านของเราลงเมล็ดเลยนะครับอ่ากบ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 ตามกันเข้านอนดีกว่าอ่าน้องๆอุ้ยโตแล้วน่าจะโตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในเวลาที่เราต้องมาตัดกันนะอ่าอู้มีความสุขว่ะทุกคนปลูกใหม่ทันทีเลยนะครับจะได้โตไวๆนะเก็บเกี่ยวนะครับโอ้ได้เยอะมากอ๋อแล้วเราจะแพ็คยังไงเนี่ยทุกคนเรายังไม่มีโต๊ะแพ็คเลยนี่หว่าเฮ้ยเราสูบอ๋อ ได้สูบของตัวเองทักทีโอเคโอ้ยเราเป็นมึนๆจังวะทุกคนเราไม่ได้เมาใช่ไหมเนี่ย ตัวมันเท่าไหร่ทุกคน นี่นะครับโหโต๊ะแพ็คหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วเราให้มันชิมฟรีนะไอ้คนนี้ไม่ได้หรอเหมือนจะต้องแพ็คก่อนนะครับทุกคนโอเคผมจะหาเงินก่อนแล้วกัน <laughs> ขอโทษเจ๊ โอ้ <laughs> เราเจอเป็นบ้องเลยเราจะเอาบ้องไปขายว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะโอเคเป็นดอลลาร์โอเคครบหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับกลับดีกว่าเรา โอเคผมได้โต๊ะแพ็คมาแล้วผมจะไม่คุยขยะหาของกินแล้วเราจะไปเป็นพ่อค้ายาของจริงอันนี้อ๋อโหห้องเราคับแคบมากเย้ได้เวลานะครับแพ็คของเริ่มการแพ็คเหงาเหลือเกินไม่ได้แพ็คนาน
Two thousand years later.
โอเคผมได้มายี่สิบถุงแล้วรอไปขายสักห้าถุงพอนะเดี๋ยวโดนจับมาเดี๋ยวโดนยึดของอู้ผมขายมันห้าอันอู้ มีเงินแล้ว ร้อยเก้าสิบดอลลาร์โอเคเรามีเงินเดี๋ยวเวลาเอาของไปให้คนอื่นชิมโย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 เอามาก่อนคนนี้ไม่เอาทุกคนโอเคอย่าจับผมนะอย่าจับผมนะถ้าเขาทำไม่เอาก็คือไม่เอาโอ้โห <laughs> หน้าตาคือแบบติดสุดๆโน่โอ้โหไม่ซื้อจากเราด้วยอ่าเหมือนขายได้อีกคนนึงโอเคได้เงินมาแล้วไปนะครับต้องวิ่งหนีก่อนเรามาใช้นี่ด้วยนะครับอ่าโอเคนี่ยังขาดอีกหกสิบดอลนะเดี๋ยวเอาไว้ซื้อของก่อนทุกคนซื้อถุงขยะไปด้วยนะครับผมได้ที่เก็บขยะมาด้วยโอ้โหตำรวจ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 ทุกคนตำรวจตำรวจเอ๊ะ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 จกยากมาเชิญตำรวจเดี๋ยวเราขายยาให้คนนี้ได้ไหมอ๋อเดี๋ยวนะผมให้มันชิมไปห้าอันเลยเหรออ๋อเราได้ลูกค้าใหม่มานะครับเออผมให้มันไปห้าอัน <laughs> มันก็ต้องถูกใจอยู่แล้วดิวะเดี๋ยวเราทำความสะอาดห้องดีกว่านะห้องเรารกแล้วเขาบอกได้เงินเท่าไหร่จากขยะในห้องน่ะห้าดอลโอ้ขยะก็เป็นเงิน นอนดีกว่าโอ้โหวันนี้ทำเงินไปสี่ร้อยดอลเลยเนี่ยโอ้ลูกพ่อโตโคตรไวเด็ดเลยนะครับอย่างนี้ได้เวลาแพ็คของนะครับ ไม่น่าขายแพงกับมันเลย <laughs> มันมันไม่เอาเลยทุกคน <laughs> หวังกำไรเยอะไงไอเด็กคนนี้ก็ได้นะครับอืมโอ้โหไม่เอาเลยอ่ะขายแพงเกินไม่เอาเลยงั้นลองกับเจ้าของหอไม่มีใครอยู่เลยเหรอโอเคนี่เจ้าของหออยู่นี่อ๋อ ไม่เอาหรอมันเยอะเกินแน่เลยโอเคขายแค่สองอันนะครับโอเคขอบคุณครับถ้าเราขายเยอะไปเขาไม่ซื้อไอหมอนี่มันจะต่อยเราอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วตำรวจตำรวจตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจตำรวจร้านนี้มีใครซื้อไหมโอ้คนนี้ซื้ออยู่ อ้าวผมให้เขาชิมหมดเลยชิบหายแล้วเราเราเราไปให้เขาชิมหมดเลยโอ้โห มึงเอาไปตั้งสิบแปดอันผมขาดทุนโอเคเราสั่งเพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมงถึงโอเคอ่าตอนนี้เราไม่มีหนี้แล้วนะครับโอเคมันของเราอยู่ข้างหน้านะอ่านี่ไงตรงรางน้ำโอ้โหสองอัน ได้เวลา ตัดนะครับวันนี้เราได้ยามาสิบหกอันนะมาไอ้เนิร์ดเราให้มันชิมหนึ่งอันนะอ่า มันบอกว่าไม่แย่นะครับเราลองขายที่จะซื้อไหมเอายังไม่เอาโอเคเจ๊คนนี้ซื้อขายให้มันสี่อันนะครับอ่าได้อยู่ บวกมาร้อยห้าสิบคือนะมากินฉลองนะครับประสบความสำเร็จแล้วเรากึบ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 สวัสดีครับหูลุงร้านสักลายโอ้ยเราสักลายได้ด้วยเอาไว้ก่อนแล้วกันโอ้โดนัทเราซื้อจากที่นี่นะครับเราสามารถเอาโดนัทไปทำขนมอย่างอื่นให้มันอร่อยมากขึ้นนะเป็นยาเสพติดนะครับลองให้เขาชิมนะอันนี้ชิมฟรีหนึ่งอันโอ้เขาบอกว่าเยี่ยมเลยโอ้ถ้าเรามีเงินเรามาซื้อบ้านได้นี่ทุกคนอันนี้มันโซนบ้านเลยโอ้ขาย หกพัน ดอลลาร์เรายังห่างไกลอยู่ <laughs> แต่งตัวโคตรเฟี้ยวเลยเฮียเอาอะไรไหมครับไม่เอามึงกวนตีนกูหรอไม่เอาหรอเฮ้ยมันมีมีดมันมีมีดโอ้ยห่านี่มีมีดโอ้สเก็ตราคาเจ็ดสิบห้าอ่าลอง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 โย่ <laughs> วู้ โคตรไวทุกคนเตอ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 โอเคนะครับชิมฟรีครับชิมฟรี เป็นไงครับรสชาติอืมมันไม่ชอบอ่ะมึงไม่ชอบของกูหรอสวัสดีครับนายเพื่อนเราอยู่แล้วคนเนี้ยเราโมโหแล้วนะเพื่อนไม่เอาเนี่ยหลายรอบแล้วนะมึงไม่ดูดหรอฮะฮะอู้ มีให้ลงเดิมพันด้วยสักสิบเก้าเหรียญแล้วกันต้องเดานะครับว่าเป็นแดงหรือน้ำเงินโอเคแดงหรือฟ้าอ่าแดงโอเคผมได้ตังค์คูณสองอืมอันนี้อะไรอ่าโลแล้วกันโอ้คูณสามผมโลภผมเล่นอีกศูนย์เปล่าโอ้วิธีหาเงินอ่ะถ้าเราเอาหนึ่งร้อยดอลไปเลยอ่ะผมเล่นหนึ่งร้อยดอลเอาเป็นน้ำเงิน เสียตังค์ว่ะเว้ยเว้ยแดงดิวะเออขอคืน โอเคไม่เล่นไพ่แล้วนี่คือแบ็คแจ็คนะครับเราลองเล่นอันนี้ดูสิบดอลพอ เอ้าผมไม่เข้าใจเท่าไหร่อันนี้ slot machine ไหนหมุนดูดิ bid ละห้าโอ้โหเสีย <laughs> เอาไว้เรามีตังค์มากกว่านี้ดีกว่าโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับโคตรปวดหัวเลยไม่รู้นะครับว่าต้องเล่นไงเพราะว่าเป็น part แรกเอาไว้เจอกัน part หน้าผมกลับมาเล่นแน่นอน
กัญชาแม่งล้างแค้นกัญชาล้างแค้น เฮ้ยแย่แล้วตัวฉันไม่ดีว่า
ฉันมีวิธีแล้ว
เออ